คุณเอาอีเรื่องนี่อันเดียวนี่อันติดนะ
โอ้ย
สบายดียามมื้อเช้าทุกคนกับบรรยากาศอ่าที่แสนแบบดีนะทุกคนแบบอากาศเย็นเย็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็มื้อนี้ก็เบิ่งข่าวพยากรณ์อากาศก็ว่าฝนสิตกร้อยละเจ็ดสิบนะทุกคนช่วงอัน
อยู่เมืองไทยอยู่เมืองเฮาก็ติด
เก้าโมงฝนสิตกแต่ว่าบ่รู้ว่าสิตกหรือบ่นะทุกคนอันนี้ก็
ฮอดแล้วบ่จักเก้าโมงเลย
มาเฮามานั่งกินข้าวอยู่ในอันหน้าเรือน
หม้อเพิ่ม
แต่ว่าตอนนี้มันก็ตกอยู่แต่ว่าบ่ได้ตกแถวเฮาเนาะตกอยู่บ่อนอื่น
อยู่ไห้อยู่ท่าคุณว่า
พระเพิ่นมาเล่ามาล้มกันเรื่องโควิดเนาะทุกคน <laughs> โควิดก็โควิดก็ยับย่อยับจ้อหม้อเข้ามาแล้วใกล้บ้านเฮาแล้วตอนนี้ก็อยู่บ้านนาคูน้องอีเหลืองบ่กำลังเป็นข่าวใกล้ๆนะทุกคนประมาณสี่กิโลกับบ้านเฮา
มาฮอดลาวแล้ว มาฮอดมาฮอด ใกล้ แต่ว่าโควิดมันก็ถามว่าร้ายแรงอยู่
ใกล้ๆกัน โควิดก็
ว่ามันมาคืนสิไปได้แบบ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> มันระบาดนั่นแหละ
มันระบาดหลายนะทุกคนก็
จ้องแห่งไก่แล้ว
ช่องใกล้
คนอันแถวบ้านเฮาเนาะแบบฮอดยามช่วงสงกรานต์เขาเจ้าก็อยากมาบ้านหั้นนะมาแต่ทำงานอยู่ไทยก็มากักโตกักโตแล้วก็ออกจากศูนย์กักโตแล้วก็แบบกวดพ้อว่าเป็นเชื้อโควิดนะทุกคนตอนนี้ก็แบบกำลังเป็นกระแสฮือฮาย้านกลัวแตกตื่น
ป้อยออกว่าอะไรนี้
ผู้เฒ่าน่ะย้านแต่ว่า
ป้อยออกออก
ผู้เฒ่าก็ย้าน
ส่ำซุมเราน่ะบ่ปานใด
แต่ว่าไว้ส่ำใดก็ย้านนะทุกคนถ้ามันติดโควิดมาก็เขาเจ้าก็สิปิดบ้านปิดเมืองแล้วก็การไปมาหาสู่กันก็ลำบากนะทุกคนบ่
ไปถ่ายคลิปก็ยาก อันนี้สำคัญนะ
ไปถ่ายคลิปก็ยากเข้าตลาดก็บ่ได้ผ้าปิดปากก็ต้องขึ้นราคาน้ำยาล้างมือก็เจลล้างมือก็สิขึ้นราคานำนะทุกคน
เดี๋ยว อยู่ไทยนั่นเอาบ่อยู่แล้วเนาะ
แม่น
อยู่ฝั่งไทย
มื้อมื้อก่อนน่ะติดอยู่สาละวันน่ะทุกคนมาแต่มาแต่อันไทยเนาะมาแต่ไทยแหละเขาเจ้าลักข้ามมาแล้วทุกคนอันนี้เอาความจริงเอาตามข่าวเขาเจ้าลักข้ามมาแล้วก็แบบบ่ได้กักตัว
แซ่ อืม
แล้วก็ประมาณสองมื้อเนาะสองมื้อแล้วพ่อบ้านมานำเอาไปกักตัว
อืม
แล้วก็จึงกวดพ้อว่าติดโควิดเนาะทุกคนอันนี้
เราบ่ได้กักตัวเนาะ
อยู่แขวงสาละวัน
มันก็สิติดมานั่นนี่แหละประเทศเฮา
ผู้หนึ่งอยู่หลักสามสิบห้าเด้อเนาะแม่นบ่
อืม ผู้หนึ่งมา
ติดมาแต่ไปต่างประเทศ
อันนี้อ่านตามเขาเจ้าแจ้งการ
อ่านตามข่าวเนาะทุกคนอันนี้ยังบ่ทันได้อันเป็นที่แบบสรุปกันแน่นอน
แต่คิดว่า
แต่อยู่ไทยก็ติด
คิดว่าชัวร์แล้วบ่
เอเล่แหล้วบ่จักบัดนี้นะ
<laughs> แต่ว่าเห็นแจ้งการออกมานะทุกคนอยู่อันสาละวันนะว่าติดแท้หนึ่งคนเป็นผู้ชายนะคนอายุสามสิบห้าปีข้ามมาทางปากแซงแม่นบ่
อืม วัดปาก
ปากแซงเนาะทุกคนใกล้ๆเฮานี่แหละ
ปากแซงข้ามไป ปากแซงบ่อนเราไปเที่ยวแต่แต่ตอนนั้น
เขมราฐเนาะแม่นบ่
เขมราฐ อำเภอเขมราฐ
แม่น
วัดปากแซง ข้ามไปมันก็เป็นสาละวันโลด ข้ามไปมันเป็นด่าน
แม่น
ด่านเขาขี่เรือข้าม แต่ว่าอันนี้เขาข้ามเป็นด่านน้อย ด่านน้อยแล้วลักข้ามยามกลางคืนน่ะมันข้ามง่ายเดะ
หลักของประสบการณ์
เคยข้ามนะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนั้นบ่แม่นโควิดเดะ
ช่วงแต่กี้อั่น
ช่วงแต่กี้พู้น
เคยลักความบ่
นี่แล้วมันมีคันเห็นนี่
เออเคยไปเดะ
มันก็มันก็บ่อันนั้นดอกบ่ร้ายแรงดอกทุกคนแบบเราข้ามไปบ่ได้เฮ็ดแนวผิดกฎหมายนะ
แม่น แต่กี้น่ะเคยข้ามไป
ข้ามไป
มา
เฮ็ดกัน
ขวมไปขวมมา
มาก็เห็นกันมาหมดสุด
เพราะว่าแต่
ที่แท้ก็บ่ถึงขนาดว่าลัก
หมดว่า
เราก็ขวมไปมันก็มีด่านเดะนี่ แต่ว่าเราอะขวมไปนะ
อืม
เราไป อั่น ไป ไปฝั่งเหมราชนะนี่เราขวมไปนะ
แม่น อีแม่น่ะว่าอยากไปอยู่ไร่อยู่นาแล้ว
กูนี่เป็นโรคเบาหวานนี่มันติดแล้วกูน่ะตายก่อนหมู่
โอ้
ไผตาย
อิน
บ่ตายไว
บ่ตายง่ายดอกบ่
ก็เป็นเบาหวานมันว่าคำบ่มีโรคหยังนะใครแน่มันว่าตายครั้งนี้
อืม เนี่ยทุกคน
แต่
ก็ข่าวมันไวเนาะคุมื้อนี้เนาะก็ดีแนวหนึ่งเนาะ
ฟังไป วางไปเสียงมาเด้
ข่าวแบบ
อีก็ไปนอนอยู่แจน่ะชวนก็ไปนอน
ข่าวมันไว
เอาไวๆเนาะได้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ
แจน่ะคนเป็นโรค
เมื่อคืนนี้พี่น้องที่เป็น
พากันเว้ากัน
เป็น
ห่วง
ไปเห็นกันย่าง
ห่วง
อันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็
มาแล้วก็ลงเงินผู้หนึ่งลงเงินไปผู้หนึ่งลงแจไป
ยังบ่ทันมีผมมากินข้าวก่อน
<laughs> เมื่อคืนนี้
คืนนี้ก็มันศุกร์
เมื่อคืนนี้ซุมมันย่างอยู่นี่เนาะทุกคน สองเอื้อยน้อง มีเตาสองเตา
ตอนล้มมันก็บ่ได้เจ็บปานใดนะทุกคน
เขาเบิ่งที่มันหลาย
ย่างแต่ว่าบ่ได้ทาเกลือ
ตอน ตอนล้มก็บ่ได้เจ็บปานใดทุกคน พอมาฮอดเรือนมันสิรู้สึกว่าปวดปวด
มันยังอยากให้อยากไปเลย
นี่คือร้านปวดหัว ห้องหน้าหัวมันไปชนกันแต่หน้าเดะ
เอามาก็ได้วันทางมาก็แล้วมา
<laughs> หัวดุดกันแต่นะ
มันแบบนี้
แล้วก็นี่บ่อนกล้ามนี่
สองไอ้น้องอยู่เพิ่นเลยโค้งวานนี้
เลยโก
ชูนะ
ขี่ช้าๆหนึ่ง
อยากยังบ่อยากอยู่ทำบ่ได้
กูว่าจะเอาข้าวเจ้ามาชีเนาะ
มันเซาแล้วมันไคแหน่ละ
เจ้ามันเห็ดชี
มาหาไปซื้อตีนรถยังรถนี่
ไปซื้อหยังให้แก้ฝุ่น
มาหาไป
ซื้อติดรถมาแก้โควิด <laughs> เอาหยอกซื่อนะทุกคน ซื้อติดรถ
มาแก่ยังสิออกไปนอนหน้าไปแล้วกันยาก
มาแก้ ฝุ่น
บ่สิออกนอนนาแล้วอีแม่น่ะ
ก็ได้
ป๊าดโธ่ ออกนอนนาผัดลานไปหลิ้นนำเอาอีกแล้ว <laughs> ไปทางใดก็ลูกบ้านนำแล้วพ่อบ้าน ไป ไปทางใดก็บ่วิด กินข้าวเช้าทุกคน เราตื่นสายเอื้อยกับอั่นอีพ่ออีแม่กินแล้ว กินกับต้มเขียด ต้มเขียดอีโม่
บางคนนะมาอยากต้มเขียดมันมีแกะมันเนี่ยยายชงมันไม่แสบ
เอ้า บ่ทันได้แกะแต่ว่านี่
กินอยู่มันอยากต้มเขียดมันไม่ก็บ่กิน
ต้มเขียดเลาบ่อยากบ่
ยายชงมันบ่กิน
แซ่บเด้อเขียดแม่ไข่
เขียดแม่ไข่มันก็แซ่บอยู่ดอก
กูก็ว่าแซ่บเขียดแม่ไข่เฮาต้มยำนี้นะ
ปิ้งกินก็แซ่บ
อีพ่อเลามุงอั่นหลังตูบน้อยใหม่เนาะทุกคน ไว้ให้สาวรัดกับสาวแปนอนวัน
แล้วกูก็ว่าจะได้หยามุงอยู่
<laughs>
เห็นรถหยาเข้าไก่มันนะผัดบ่ได้ถามเลย
โอ้ครับเลย
มื้อนี้น่ะ
หยาแผล
เป็นมื้อที่ว่าเขาเจ้าเซาเล่นสงกรานต์เนาะ มื้อวันที่สิบหก
เจ็ด
สิบเจ็ดเขาเซาแล้วเนาะทุกคน
มันขายอะไรก็ลูกมันก็มาผิดไป
แต่ว่าก็ยังมีเสียงตู้เสียงหยังแบบปลายมัน
คันแม่น คันแม่นบ่มีโควิด
ไกลเนี่ย
เซาแปลว่าเขาเล่นฮอดวันที่สิบเจ็ดสิบแปด
มาแล้วว่าคนทางแม่ลูกมันก็มาเก่า
อ๋อ คันบ่มีโควิดเขาเล่นไปเรื่อยเรื่อย
เอาเมื่อน่ะบอกเมื่อครั้งไว้
ทุกปีน่ะเขามักม่วน
แล้ว
แต่ว่ามื้อนี้ก็มีอั่นฝนตกเนาะทุกคน ตอนเช้าเช้าก็สิมีฝนตก
ใส่ให้ได้หมดแล้วใส่แม่มา
เป็นแบบพรอยๆลงมาจักหน่อย
เอาเมื่อครั้งไว้เดี๋ยวนี้
อืมมันเลยพยายาม
ตอนนี้ก็ตกแล้วนี่นะ <laughs> เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวฝนสิตกห่ำเดี๋ยวสิบ่ได้กิน
หาหาหาก่อน
ใช่ก็บ่เห็นรูปเลยเห็นรูป
บ่ให้บ้านมา
ไม่ได้กินข้าวเช้านำกันทุกคน กินกับต้มเขียด
ตุ้ยมีห้องแกงอะไรก็ได้มันว่า มาหมกกิน
อีแม่กำลังลมเรื่องไปหาหน่อไม้เนาะทุกคนเพราะว่าฮอดยามนี้ก็
ไว้ตุ้ยมันเฮิงบ่แก่ก็ได้มันมาหมกกิน
อาหารการกินพวกหน่อไม้พวกแมงขนูนพวกจิหล่อหยังก็เริ่มใหญ่แล้วมีจิหล่อ
เขาไปเยื้องแมงขนูนน่ะ
จะนั้นก็เฮ็ดปวกออก
แล้วก็เห็ดปวกออกครับ
ขนูนบ่ได้ตัวน้อยได้
ได้ดอกหนึ่งของวันตุ้ยได้ดอก
คันฝนมันตกตลอด
ฮะ
หนึ่ง
มันสิออกเห็ดปวก
เห็ดปวกนะ
อืม
แมงขนูนตัวซ้ำอันนี้ซ้ำเส้นไว้นี่นะ
เห็ดปวกก็ออกบ่
อืมได้ดอกหนึ่ง
โอ้ยอยากไปเลาะอยู่ยังว่ามื้อนี้นะอีร้อยเพราะว่ายันฝนตกยันลม
<laughs> ได้ดอก เห็ดปวกออกนะทุกคน
มาต้องดอกแล้วแล้วมันก็
แมงขนูนนั่นหลายมันเป็นยัง
มันมันข้าวแล้วแล้ว อืม
กบมะขาม
ตกมันตกมันสิออก
ต้นมะขามก็
ถ้ามันตกไป
เฮ็ดไปเยี่ย
เปรี้ยว
ตกไปมันก็วิดดอกยังก็ได้เนาะฟ้าลมฝนวิดไปวิดไป
ว่าเรื่องโควิดเนาะทุกคนอั่นถ้าบ้านเราติดนี่ก็เป็นปัญหาคือกันเพราะว่าคนบ้านเราน่ะบ้านนอกบ้านนาเจ็บไข้ออดๆแอดๆส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเจ้าบ่ค่อยไปโรงหมอเนาะทุกคน ก็เลยแบบกวดพบได้ยาก ต้องแบบอีหลีอีหลอเนาะจั่งได้ไปโรงหมอบ้านเรา
อีหลีอีหลอก็หมายถึงว่า
ต้องเป็นแรง <laughs> อาการรุนแรงอะ
บ่เป็นแห้งเอาบ่ได้
แล้วแต่บาปแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมไผมันหั่นแหละย่ามัน
โอ้ <laughs> อันนี้มาทางธรรมะทุกคน
เออก็แม่นเลย
แต่ก็บ่ให้ตกใจ
อือแล้วก็บ่ให้ตกใจ
บางคนเขาก็ว่ามันเป็นโควิดมันก็ มันก็เซาได้กันมันก็
เซาได้แต่ว่าถ้ามันถ้ามันระบาดหลายหั้นนะก็สิเป็นปัญหาคือกัน
มันเซาเองก็ได้
แล้วมันสิเป็นได้เนาะ
ได้อยู่
ต้องต้องกันเขาแหละ
นี่แล้วสิ
ป๊า
มันเฮาบ่ฮอด
ดตกทางเพเนาะ
อืมตกข้างที่
ตัวข้างใดแหม
มันตกบ่ทั่วได้อย่างนี้
บ่ทั่ว
ให้ทุกคนไปเก็บหมากม่วงมา
คณอาจารย์คณอาจารย์คณะดู
ยามนี้หมากม่วงน้อยมันสุกม่วงกระสอ
บักม่วงสุกแล้ว บักม่วงกับบักม่วงเรือนเขาเจ้าทุกคนแต่ว่ามันยอดมาทางเรือนเราก็เป็นของเรา
<laughs> เดี๋ยวทุกคนก่อนเราสิอั่นเอาไม้เราอั่นยันโบกเราเราบีบให้มันขนวนมันออกก่อน
เอ้ามาวัดมาหยังเด้
คนมา
ไปอยู่ไป
บีบ
แล้วมันแม่น
เล่นะ
บีบก็เสียดายน้ำมันแล้วบัดนี้มันหวาน <laughs>
ขึ้นจะไปอยู่ไปผูกงัวผูกควายไปให้หน้ามันมีคนให้เจอได้
บ่บีบออกให้มันออกจากแกนได้เกาะเพราะว่ามันมีแกนมันทางใน
อืม
อืมเป็นเฮิงเป็นอยู่กูปีเว้นนี่นะแล้วเราก็ไปเดาเขา
แกนมันคือในมัน เดี๋ยวบ่เชื่อสิบีบในมันออกให้เบิ่ง
เราเห็นเป็นอยู่เลยเลย
โอ้โฮ <laughs>
อืมหวานแล้วก็หอม
ผู้ใดที่เคยกินบักม่วงก็สอนทุกคน <laughs>
อ้าย <laughs> อีบ่บีบแรงโพด
แนม แนมเห็นอันเอื้อยกินก็แบบอันสัมผัสได้ถึงรสชาติกับกลิ่น
บีบมาแล้วก็เอาเข่าใช้ทางกลางข้างในไง
มันแซ่บกว่าหมากม่วงอัน
ปุ่ม
ทุกอย่างเลยนะที่เป็นหมากม่วงคือม่วงอ้อยที่อันขอโทษหลายคนม่วงขายในตลาดยังบ่ส่ำหมากม่วงน้อยบ้านเราเนาะก็เนาะ
อืมมันหวานแรงม่วงขายในตลาด
ส้มแล้วก็หวานหวานหอมหอม มันสิมาอยู่บ่คนน่ะขี่รถไปเอามันดู
เอิ้นเอาติ
เสียงอ้าข้าวน่ะตรงแรงเด้ทุกคนแล้วก็เราก็บีบให้มันเข้ากันกับอัน ความหวานของเนื้อเนื้อหมากม่วงอะมันเข้ากันกับข้าวเอาคล้ายๆง่ายๆคือแบบคล้ายๆแบบ อิหยังเกาะข้าวเหนียวมะม่วงน่ะก็เนาะแต่ว่าอันนี้มันบ่มีน้ำกะทิซื่อๆเดะ
แม่น
แล้วมันมันเห็นบ่ มันสิเกือกปนกันแล้วนี่แล้วมันสิมีความหวานความหอม
ไล่ไปใส่ขางนึงทางนึงแล้วแหละ
อืม ครับ
คนใจนะออกมา
อืม
ว่าเอาไว้ผ่าตัดลงตัดลงลงเอง
ที่เรายัดเข้าไปได้เนี่ยเพราะว่าหนังกาบมะม่วงเนี่ยมันเหนียว
แต่คนลงก็ลงเลยเป็นมุ้ง
เหนียวแบบภาษาไทยเหนียวภาษาลาวเขาเอิ้นว่า หนาเนาะ
ยัดไปยัดมามันเบิดแล้วก็กินหมดกาบมัน
<laughs> อืมแซ่บอีหลีจักหน่อยมันสุกหลายๆเต็มกะตา
มะม่วงอันเนี้ยจุดพิเศษมันน่ะต่างกับมะม่วงอันอื่นเพราะว่าแกนมันน่ะสามารถบีบออกได้เนาะ
อืม
คือมะม่วงปุ่มมะม่วงอันอื่นน่ะบีบบ่ได้อันเนี้ยแบบบ้านเฮาน่ะ
บ่ได้ กาบมันก็หนา
บ้านเฮาน่ะมีอันอันนั้นเด้ผู้เราเฮ็ดเรือนค่ะเราขับรถออกนาแล้วเราไปเหยียบมะม่วงอันกระซอหล่นน่ะ ล้ม
อันนี้นี่
<laughs> รถน่ะล้มเลยเหยียบแล้วมันแปลดออก รถน่ะล้มได้ย่างไป
มันไปไสบ่ฝน <laughs> ฝนนั้นไปไสแม่
แล้วเขาจะว่าเขาเขาคือบ่ไปเอาทางนี้นะเขาไม่จะไป
เสียดายเดะอยากกิน
ไปไปแบบ เบิ่งรถบ่ลาย
อืม แต่อย่างน้อยไปลักของเขา เขาเจ้าเขามาพ้อแล้วเขาก็ทุนไล่ยิง
คือคืออีก
เรื่องสิตายสิหยัง
แต่พ่อก็จะ
บัดเข้าไปแล้วแล้วไปลักเอาใหม่อีก
เบิ่งครับ
ฮะ
ไปเอาเองนะนะไปได้จกน้ำเพื่อนตะวัน
สามพัน
เบิดแล้ว
เออแต่พอเขาจังไป
อยู่บักสองสองพัน
อืม
มันบ่ได้มาเดะฝนน่ะ
ที่มาหยังเบิ่งเลยเฮาเนี่ยมันแดดถูกปะ
มันอยู่บ้านใดซะแม่นะฝน
มันได้จัง
บ้านอาจารย์
นนสมบูรณ์
หักเย็นแล้วพี่น้องลมมันพัดมาแล้วเย็น
ก็ก็คิดยาก
นี่มันหมากเดียวน่ะบ่อิ่มพี่น้องถ้าเราบ่มีแนวกินน่ะอันนี้มันกินแทนข้าวได้มันเป็นคือมะขามน่ะมะม่วงมะขามกินกับข้าวได้เบิดผู้เฒ่าเขา
มันมาหอทันมา
เลี้ยง
มักกินเนาะแต่ว่าเราก็บ่แม่นผู้เฒ่าแต่เราก็แซ่บเด้อพี่น้อง
เอาสั้นๆก็เลี้ยงง่าย
งูเลยแบบเฮาบ่ได้แบบ
ป <laughs> ลูกมะม่วงอ้อมคันน้องแล้วก็ <laughs> จบเลี้ยงเจ้าหลัด
มันกินกับข้าวได้บักม่วงมะขามแล้วก็มะกล้วย
เลี้ยงเจ้าแปรด้วยซะเอามาม่ามารถเคนคันหนึ่ง
ข้าวแปรมาม่าทุกคน
<laughs> เอามาตั้งไว้กลุ่มเป็นปี
มาม่ากับขนมปัง บ่แต่สิได้ไปอยู่นอก
หมูสั้นก็กินกับอันขนมปัง
ขนมปังแล้วลูกจั่งพาลูกจั่งกินนะแม่พากิน
เจ้าแปรก็ส่ำผู้สาวเมืองนอกครับทุกคน
มันเล่าเอาขึ้นง่ายๆนะบ่รถ
กินแต่ขนมปังกับอันมาม่า
เดี๋ยวท่าเบิ่งฝนเนาะพี่น้องมันบ่มาจักเทื่อ
แล้วแน่นแนว
นี่เนาะแต่ก่อนแบบพวก
ท่านว่าทั้งเมืองแจ้งการมาละเอียดละออแล้วก็ซุ้มแล้วบัดนี้
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในบ้านก็เขาเจ้าก็กำลังมาแบบปรึกษาหารือกันว่า
ทั้งเมืองซุ้มกัน เสียตรงใดมาตรการใด
สิ จัดการแบบใดเกี่ยวกับ เด็กน้อยหรือว่าวัยรุ่นที่ว่ามักไปเที่ยวทุกคนที่ว่าไปพัวพันกับผู้ที่เขาเจ้า
แนวนั้น
ติดโควิด เพราะว่าบ้านที่ว่าติดโควิดนะบ่ได้ไกลจากบ้านเราประมาณนั้นประมาณสี่กิโลเนาะบ้านนาคูเนาะ สี่ห้ากิโล
เอารถนาแบบเอาบดถุงยางนะปักนี่ ให้หน่อยก็ต้องนั่น